สวัสดีค่ะ คุณนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ สิบโมงครึ่งนะคะ ที่ญี่ปุ่นนะคะ วันนี้จะพามาชมกุหลาบต้นใหญ่ต้นนี้ค่ะ Marie Henriette นะคะ เริ่มติดดอกกันแล้วนะคะ แล้วก็จะพามา มาดูหรือมาเด็ดกิ่งตาบอดค่ะ วิธีสังเกตกิ่งตาบอดนะคะ ว่าเป็นกิ่งแบบไหนยังไง แล้วถ้าเราเจอเราจะต้องทำยังไงนะคะ วันนี้รู้สึกหนาวนะคะ อยู่ที่ สิบสี่ถึงสิบห้า องศา ลมแรงมากนะคะ วันนี้ เขาบอกลมจากไอ้พายุนั่นแหละค่ะ พายุเข้านะคะ ไม่มีฝนนะคะ แต่ว่าลมแรงมาก ลมแรงแต่เมื่อคืนแล้วล่ะค่ะ ยังคิดเลยกิ่งจะหักไหมเนี่ย เนี่ยติดดอกกันมานะคะ เนี่ยติดดอกกันเยอะแล้ว ทีนี้มาสังเกตกิ่งตาบอดค่ะ ที่บ้านหนูส่วนมากหนูจะเด็ดนะคะ บางคนก็ไม่เด็ดก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วแต่ไม่มีอะไรผิดถูกนะคะ แล้วแต่เรา ถ้าเราเด็ดก็โอกาสที่มันจะแตกกิ่งใหม่หรือตาใหม่ขึ้นมามันก็เร็วขึ้นนะคะ เพราะว่าตากุหลาบมันก็ตาเดิมนะคะ แต่ว่ากิ่งที่มันจะแตกมามันก็จะมีอีกนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ย หนึ่งก้านนะคะ สองก้านเนี่ย อันนี้ไม่ติดดอกนะคะ อันนี้คือกิ่งตาบอดก็จะทำการเด็ดนะคะ เนี่ย เนี่ยกิ่งตาบอด กิ่งที่ไม่แข็งแรงไม่สมบูรณ์นั่นแหละค่ะ ที่ไม่ติดดอกนั่นแหละค่ะ คือกิ่งตาบอด เยอะนะคะ ต้นหนึ่งก็เยอะ ก็ เด็ดค่ะ ที่บ้านส่วนมากจะเด็ดนะคะ ที่บ้านส่วนมากจะเด็ด นี่ค่ะ มีอยู่สามก้านสี่ก้านออกมาแล้ว ตรงปลายยอดมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ไม่ไหม้ดำๆกุดหายไปนะคะ นี่คือกิ่งตาบอดนะคะ มีเยอะค่ะ เนี่ย ตอนแรกเห็นแตกมาเนี่ยแบบโอ้ยดีใจมากเลยเนี่ย เห็นไหมคะ นึกว่าจะเป็นกิ่งกระโดงที่งาม ไม่ไหม้นะคะ เนี่ย เด็ดทิ้งหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แถวเนี้ย เนี่ยโอกาสที่มันจะแตกตาใหม่มาอีกก็มีนะคะ เราเด็ดออก ตากุหลาบมันที่เดิมนี่แหละค่ะ ถ้าเราเด็ดออกแล้ว เผื่อมันจะแตกอันใหม่มาให้นะคะ ก็เด็ดออก นี่ค่ะ นี่ก็เหมือนกันเนี่ย ขนาดใหญ่ยาวขนาดนี้นะคะ เนี่ยดูตรงยอดมันมีแค่เนี้ย คนอื่นเขาติดดอกไปแล้วนะคะ อันนี้ก็ใช่นะคะ เนี่ย สามอันเนี่ย เนี่ย เด็ดหมดเลยนะคะ หนูเจอหนูก็จะเด็ดค่ะ เวลามาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอหรือเดินผ่านนั่นก็จะเด็ดนะคะ จะไม่เอาไว้ค่ะ นี่ค่ะ เด็ดไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มสังเกตได้แล้วก็เลยเด็ดนะคะ ทำการเด็ดมัน นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่จะมีสามยอด นะคะ นี่คือกิ่งตาบอดนะคะ ถ้ายังสังเกตไม่ได้ก็ไม่ต้องเด็ดค่ะ เยอะเลยล่ะค่ะ ก็จะเหลือไว้แต่กิ่งที่มันดอกนะคะ เนี่ย กิ่งใหญ่แข็งแรงเห็นไหมคะเนี่ย เนี่ยติดดอกแล้วเนี่ย ส่วนอันนี้ไม่ติดดอกนะคะ เนี่ย ก็เด็ดทิ้งค่ะ เจอก็เด็ดไปเลยค่ะ เนี่ย มีเยอะค่ะ เนี่ย เล็กๆแถวเนี้ย ใช่หมดนะคะ เนี่ย เนี่ย ใส่ถุงมือให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็ใช่ค่ะเนี่ย ขนาดใหญ่มาหน่อยก็ยัง ยังใช่นะคะ เนี่ย อันนี้เขาเรียกกิ่งตาบอด ไม่แข็งแรง ไม่ คือไม่ดอกนั่นแหละค่ะ นี่ ข้างในนี่ก็ใช่ นี่ เห็นแตกๆมานี่นึกว่าจะดอกหมดไหมนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะแถวนี้ นี่ใช่หมดเลยค่ะเนี่ย มีอยู่หนึ่งก้านใบเองเนี่ย หนึ่งก้านใบ สองก้านใบอย่างเงี้ย เนี่ย เด็ดหมดนะคะ ถ้าใครที่บอกว่าโอ้ยไม่ใครจะไปขยันเด็ดนะก็แล้วแต่ค่ะ หรือบางคนอาจจะบอกว่าใบมันมีประโยชน์นะช่วยสังเคราะห์แสงหาอาหารมาเลี้ยงต้นอะไรอย่างเงี้ย โอ้ไม่เป็นไรค่ะ กิ่งอื่นใบเยอะจะตายค่ะ ใบเหลือเยอะมากค่ะ เด็ดอันนี้ออกก็ไม่เป็นไร มันช่วยให้แบบว่าไม่แย่งสารอาหารกันด้วยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เด็ดทิ้งนะคะ ต้นใหญ่นี่ก็นี่ค่ะ เด็ดทิ้งค่ะ เด็ดทิ้ง สารอาหารมันจะได้ไปหล่อเลี้ยงกิ่งอื่นนะคะ โอ้โห เพียบเลยค่ะเนี่ย เพียบเลย กิ่งตาบอดนะคะ มีทุกต้นนะคะ มีมากมีน้อยไม่เท่ากันนะคะ นะ ส่วนตัวหนูเด็ดนะคะ ส่วนตัวหนูเด็ด เพราะว่ากุหลาบบ้านเรามันก็ไม่ได้เยอะ แต่ถ้าเป็นสวนใหญ่ๆที่เขาปลูกให้เราเข้าชมนะ เขาไม่เด็ดหรอกค่ะ เขาไม่มีเวลามาเด็ดหรอก แต่บ้านเราอะ มันไม่มีกี่ มันมีเยอะ เอ้ย มันมีไม่เยอะ เรามีเวลาเด็ดได้เนี่ยค่ะ นี่ก็ใช่นะคะ นี่ก็ใช่เนี่ย เนี่ย มันก็เด็ดทิ้ง เดี๋ยวตาใหม่มันจะแตกแถวนี้แหละค่ะ ที่เดิมนี่แหละค่ะ นี่คือ นะ โอกาสจะได้กิ่งงามๆ แข็งแรงก็ยังมีค่ะ เรารีบเด็ดเลยนะคะ นี่ค่ะ เนี่ย แตกมา สามสี่ ก้านนะ แล้วก็ยอดก็เป็นแบบนี้ ไม่ติดดอกนะคะ คนอื่นติดดอกไปแล้ว เด็ดเลยค่ะ สำหรับหนูนะคะ ไม่เสียเวลา เนี่ย สังเกตได้แล้วค่ะ ตอนนี้ มีเยอะมีทุกต้นละค่ะ มีมากมีน้อยไม่เท่ากันนะคะ เนี่ย ถ้าเจอก็จะเด็ดไปเรื่อยๆ โอ้ยลมแรงมากนะคะ แนะนำให้ใส่ถุงมือนะคะ เดี๋ยวพาไปชมข้างนอกค่ะ ต้นนี้ นี่ค่ะ ติดดอกกันมางามๆเลยค่ะ ข้างบนนี่ก็นี่ค่ะ กิ่งงามๆมาติดดอกกันมา เยอะแล้วค่ะเนี่ย วิธีสังเกตกิ่งตาบอด แล้วก็ถ้าเจอให้ทำยังไงก็ให้เด็ดค่ะ เด็ดทิ้งเลยนะคะ เนี่ย นี่ นี่ เห็นแตกมาก็นึกว่าจะดอกทุกกิ่งก็ไม่นะคะ เนี่ยค่ะ รีบเด็ดไปเลยค่ะ โอกาสจะแตกตามใหม่ขึ้นมา ช่วงนี้ก็จะตามเด็ดทุกต้นละค่ะ เนี่ย ลมก็จะได้พัดผ่านได้ดีนะคะ แดดก็จะได้ส่องได้ดี เนี่ยค่ะ เด็ด <laughs> เยอะมากเลยอะ ก็จะเหลือไว้เฉพาะกิ่งที่ดอกนะคะ จะเหลือไว้เฉพาะกิ่งที่ดอก เนี่ยค่ะ มันจะมีไม่กี่ยอดหรอกค่ะ เดี๋ยวหนูเอามาวางบนโต๊ะให้ดู ลมแรงนะคะ เนี่ย มันจะมีไม่กี่ยอด โอ้ย พัดไปแล้ว นี่ มีฮะ มีสองก้านใบ สามก้านใบเนี่ย ประมาณเนี้ย เนี่ย นี่ก็สามก้านใบ ตรงยอดมันก็จะหายไป เนี่ยแหละค่ะ กิ่งตาบอด ตอนนี้ก็ออกมานอกรั้วแล้วนะคะ ออกมานอกรั้วแล้ว นี่ค่ะ ดอกสีขาวก็เต็มเลยนะคะ จะมาอัปเดตต้นนี้ละค่ะ Marie Henriette งนี่ละค่ะเนี่ย กุหลาบเลื้อยต้นใหญ่สีชมพูต้นนี้นะคะ ปีนี้ลงไปอีกต้นแล้วค่ะ แต่ว่ายังเล็กอยู่นะคะ อันนี้คือต้นใหญ่ค่ะ ลมแรงนะคะ วันนี้แรงจริงๆเลยนี่ค่ะ สวนกุหลาบวันนี้นะคะ ลมแรงแรงตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะค่ะ จะมีพายุเข้า ก็โอ้โหกิ่งตาบอดเพียบเลยนะคะ นี่นี่ก็เด็ดทิ้งนะคะ เป็นกิ่งตาบอดค่ะ กิ่งไม่สวยไม่งามนะคะ เด็ดทิ้งค่ะ ใบก็ไม่ได้สวยเงางามเหมือนตอนแรกๆนะคะ โดนฝนโดนลมเข้าก็ เนี่ยกิ่งตาบอดเยอะมากเลยนะคะ ถ้าเจอหนูเด็ดนะคะ หนูไม่เก็บไว้นะคะ เพราะว่าโอกาสที่เขาจะแตกตาใหม่ขึ้นมาไม่ไม่ไม่เสียดายกิ่ง ไม่เสียดายใบนะคะ บางคนอาจจะบอกว่าโอ้เสียดายใบมันใบมีประโยชน์นั่นนู่นนี่ไม่นะคะ เดี๋ยวมัน มันจะได้มีพื้นที่ให้แตกตาใหม่ขึ้นมาค่ะ ก็จะทำการเด็ดนะคะ นี่ค่ะ เด็ดแทบทุกต้นค่ะเนี่ยช่วงนี้นะคะ เจอต้นไหนก็จะเด็ดค่ะ นี่ กิ่งตาบอดเนี่ยเห็นไหมคะขึ้นมาแบบนี้ เนี่ยค่ะสองก้านสามก้านมันก็ไม่เจริญเติบโตแล้วค่ะ อันนู้นใหญ่ยาวขึ้นไปละ อันนี้เล็กนะคะ นี่ค่ะ ทำการเด็ดเด็ดทุกต้นนะคะ ช่วงนี้ นี่กำมือหนึ่งเลยค่ะเนี่ย เด็ดทุกต้น เยอะเลยละค่ะ สังเกตง่ายค่ะ เพราะอะไรนั่นเหรอ เพราะคนต้นอื่นนะคะ นี่แบบนี่กิ่งนี้เห็นไหมคะเนี่ย ติดดอกแล้ว ถ้ากิ่งไหนไม่ติดดอกนั่นน่ะใช่ แล้วก็ตรงยอดมันนะคะ ตรงยอดมันจะตายตายไม่ไหม้นะ คือกุดหายไปเลยนั่นแหละค่ะ นี่ค่ะกุดหายไปเลยแบบนี้เนี่ย อันนี้ก็ใช่นะคะ เด็ดออก เนี่ย เด็ดไปเลยค่ะ แดดจะได้ส่องลมจะได้พัดผ่านได้ดี แล้วก็ไม่ไปแย่งสารอาหารกิ่งอื่นเขา นะคะ เนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะแตกตาใหม่ขึ้นมาค่ะ มันก็จะแตกที่เดิมนะคะ เพราะว่าตากุหลาบมันตาเดิมนะคะ แตกที่เดิมขึ้นมา โอกาสที่เราจะได้กิ่งใหม่กิ่งงามก็มีค่ะ นี่นะคะ อันที่ติดดอกก็ติดไปค่ะเนี่ย ติดดอก อันที่ไม่ติดดอกนี่เยอะเลยค่ะเนี่ย เยอะเลยเนี่ย สั้นๆเนี่ยเนี่ย พวกนี้ใช่หมดเลยนะคะ กิ่งตาบอดทั้งนั้นนะ โอ้น่าจะหกสิบเปอร์เซ็นต์นี่กิ่งดี อีกสี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่กิ่งตาบอดได้เหมือนกันเนี่ย ต้องตามเด็ดหมดเลยนะคะ บ้านหนูจะเด็ดหมดเลยนะคะ หนูไม่เก็บไว้ค่ะ แต่ที่อื่นไม่เด็ดก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วแต่ แล้วแต่เราค่ะ นี่ค่ะ ติดดอกมาแบบนี้นะคะ วิธีเด็ดกิ่งตาบอดสังเกตกิ่งตาบอดก็ประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้ก็ เดี๋ยวจะพาดูพาชมแล้วก็แนะนำการเด็ดกิ่งตาบอด แทบทุกต้นละค่ะนะคะ โอเคค่ะกุหลาบต้นใหญ่ต้นนี้ก็อัปเดตประมาณนี้นะคะลมแรงมากเลยค่ะเดี๋ยวเข้าบ้านก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ